สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่คือชมห้องน้ำเก่าๆให้
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านไคสียินดีต้อนรับ วันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข ไปกันเลย สุขาดีมีความสุข ไปกันเลย นี่คือห้องน้ำหญิง ว้าว น่าใช้จริงๆ นี่คือห้องน้ำชาย ว้าว น่าใช้จริงๆ สุขาดีมีความสุข เพราะเรามีห้า ส.
1. สะอาด พื้นห้องน้ำแห้งตลอดเวลา ไม่มีกลิ่น
2. สะดวก จัดวางสิ่งของเป็นระเบียบ
3. สบาย ระบบน้ำ ไฟฟ้าส่องสว่าง ปลอดภัย
สมาธิจดจ่อเรียนรู้
4. ถูกสุขลักษณะ
ไก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่คือชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้
สวย
สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน สุขอนามัยดีป้องกันโรค